สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กับคุณ เลโอนะครับ ไม่ใช่รูบี้คุงเขาเอามาเล่นเฉยๆ
กูเด
อุ้ย
ตัวหลอย
หันหน้ามานี่หน่อยครับ
ครับผม
หันหน้า
หันหน้าอยู่ครับ
อยากโดนไหมครับ อุ้ยอยู่ข้างบนหัวอยู่ข้างบนหัว
ตัวอะไร โอ๊ย
อุ้ย อะไรเนี่ยอุ้ย
โอ๊ย ใครทำอะไรกับชีวิตตู
ฮาวะ เขาไม่ได้เสกไม่เชื่อกด enter ดูเลย
เออใช่มีแต่เราเสกไดมอนด์ออกมาอู้พี่เก โอ้
อะไรเหรอ
เยอะจุงเบย
เยอะจุงเบยอะไรโอ้โหแหลกแหลกแหลก
แหลกอะเด้
โปรแกรมแฟบ
เอาไปกิน
โปรแกรมแฟบแหลกมาก
เฮ้ยค้างคาวอ่ะ
ข้างคาวอัศวินรัตติกาล
มาเฮ้ย redstone
ไหน เขาไม่ชอบอ่ะเซิร์ฟอื่นเขาเล่นอ่ะขาย redstone 30อันน่ะ500 บาทเอ้ย100 บาทเอ้ย300 บาทเอง เขาขายถูก
ก็เยอะแล้วเยอะจะตาย
ไปหนึ่ง
เราแค่10 บาทยังหาไม่ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขุด obsidian
เอ้ยแป๊บนึงไผ่ต้องเอาอะไรมากันไว้ก่อน
นี่กันแล้วแหละเดี๋ยวขอครีเอทีฟแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งขุด เดี๋ยวขอดำลงไปก่อนดูก่อนว่ามีอะไรวะ
มีลาวาเปล่าเหรอ
โอ้โห
อะไรเหรอ
ข้างล่างมีลาวาเตรียมหรือเปล่านะ ขุดได้เลย
โอเค thank you
มีชายผู้หนึ่งกำลังขุด obsidian อย่างเพลิดเพลิน
โอ้ redstone
และก็มีมอนสตาร์
อย่าเสกไผ่
เอ้ยเขาไม่ได้วางนะอันนั้นอ่ะมันอยู่ในมือเขาอยู่เลยตอนเนี้ย
โอ้ย
โอ้ยเคลียร์ผิด เรียบร้อย
ไผ่ เล่นอะไรของเอง
เขาไม่ได้เสกไม่เชื่อดูหลักฐานอยู่ในมืออยู่เลยเนี่ยเห็นไหม ไม่เชื่อดูหลักฐานอยู่ในมืออยู่เลยเนี่ย นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
โห
ด้านนั้นน่ะดูดินั่นน่ะมองเลโออยู่อ่ะ เขาเพิ่งเสกเมื่อกี้เนี้ย นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เขาเพิ่งเสกเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ง้างธนูรอก่อน
โอ้ยลาวา no no I'm burning โอ้ย My name is Burning. Oh I
ฟักทอง ปุ๋ยกันเผาเด๋อโอ้โห ไม่รู้เรื่อง
โอ้โหเฮ้ยไฟอย่ามาวางนี้ก็เพราะขุด obsidian อย่างเพลิดเพลิน
โอ้โห skeleton หนึ่งตัวกับแถม creeper หนึ่งตัวอุ้ย
แอบอะไร
แถม creeper
เย้ได้ obsidian อร่อยหนึ่งอันแล้วเฮ้ย
รู้หรือเปล่าข้างหน้า
ตักแล้วว่าทำไม
อัดอยู่นะ
ครับ
อัดอยู่นะ นี่อัดอยู่นะเนี่ย
โอ้แม่
ทำงานบ้านก่อนก็ได้ เอ๊ะทำงานก่อนก็ได้
เราไม่มีงานเว้ย
เอาไปทำอะไรไม่เร็วเรียกไปทำอะไรอ่ะ
แม่เราไม่ให้แม่เราให้เลิกเล่น
อ้าว
เราเพิ่งเล่นเองนะเนี่ยให้เลิกเล่นแล้วไผ่กันน้ำหน่อยดิเฮ้ย
skeleton เดี๋ยวเอาฟักทองกันให้อยู่
อุ้ยเจอโคอุ้ยเจอโคอุ้ยอุ้ยโค
โหแค่
อยู่ตรงลาวาพอดี
โคเองทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
โหเรื่องใหญ่จะตายโคอ่ะโอ้ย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 อากาศหมดอากาศหมด
อากาศ
โดนร้อนแรงเว้ย
โอ้โห
ร้อนแรงร้อนแรง
ร้อนแรงร้อนแรง ยานั่น ยาคนเล่นยา อุ้ยเดี๋ยว
โดนปุ้ยไผ่
จะตายแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยวขอเอายา regen เงิน regen อยู่ไหน regen Regen 1 นาที regen พระเอกเนี่ยบทพระเอก นี่แหละพระเอกตัวจริง
กว่า กูพระเอกกว่ามึงอีก
อะไร อุ้ยเกือบลงลาวาไปแจมกับ redstone torch เอ้ยไม่ใช่ redstone
อะไรฮอช
redstone เกือบลงไปแจมลาวากับ redstone เดี๋ยวเอาที่ขุด diamond มาขุด diamond มั่งดิเอ้ยขุด obsidian มั่งดีกว่า
ได้4อันแล้วต้องได้อีก6อันขึ้นไปได้อีก6อันก็พอแล้วไผ่
อะไรอ่ะ
obsidian อ่ะแค่6อันก็เอามาทำไปนรกได้แล้ว
อ๋อ
I can find the diamond yeah
ร้องเพลงอะไรอ่ะรู้จัก
โอ้เพลง Diamond ไอเพลง I found Diamond
I found diamond
ไปเปิดดิ
I felt
เนี่ย texture pack ที่เราใช้พี่ลูวี่ก็ใช้เนี่ย
I fan diamond
ไอ้บ้า
ก็เลยเอาพูดกันอ่ะ อุ้ยเหมือนมีตัวอะไรเหมือนมีหน่วยของเลโอมาแจมอ่ะ
ถ้าบอกไอ้ แปะแปะอึ๊บ
อึ๊บโอ้โหอึ๊บ
เฮ้ยอย่า regeneration อยู่ห่างๆจะดีกว่าได้7อันแล้วนะ ตัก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 ไผ่เห็นเรามีผ้าคลุมเปล่า
ไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยไม่นะอุ้ยได้ obsidian ด้วยอุ้ยอุ้ยลาวาลาวาลาวา
อุ้ยอ้า
เป็นอะไรตาย
วิว
โหเราอยู่ลาวาทั้งสองข้างเลย
ดูธนูมันปักอะไรเขามั่งดู
ไผ่อยู่ไหน
ธนูมันปักอะไรเขาบ้างเอ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งธนูมันปักก้นเราอะคิดดูดิ
พี่กายก็เคยนะ
เราต้องทำท่ากู เดย์เว้ย
You can find the diamond
เฮ้ยถ้ามีลาวาแถวนี้แสดงว่าต้องมี diamond เว้ยอย่าเพิ่งกลับนะเฮ้ย
ได้ เรียบร้อยแล้
ไอหลอย
ว
ไอเราเดอะ ไอโดเดอะ
Find the obsidian ไอเพลงอะไรเนี่ย
โอ้ย
เราไม่ได้ทำนะ
โอ้ยา regeneration เข้าตัวตูเลยเอาไป
ก็ไม่เป็นไรเลยเขาอุตส่าห์ทำให้นั่นน่ะ
ไม่เอาอะ
ทำไมอ่ะอุ้ยเหมื
ไม่ชอบ
อนมีเสียงหน่วยของเลโออยู่แถวนี้โอ้โหทำไมแถวนี้มันมี gunpowder ด้วย เล่นแล้วอัดนี่มัน
แหลก
แหลกแหลก double แหลก
วงเล็บจุงเบยใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ โอ้โห
ง่ายๆ
นี่ TP มาหาเขาด่วนเลยเจอทางออกเจอทางใหม่
ทำไม เฮ้ยเราขอเอา obsidian อีกอันนึงก็ครบแล้ว
รู้แล้ว
เฮ้ยไผ่อย่าเพิ่งไปไหนเราต้องมาแถวนี้กันก่อนเพราะมันเป็น lava home เราจะต้องเจอ diamond โอ้เย่ครบแล้ว โดนหลอกแล้วเนี่ยไผ่ตรงลาวาเนี่ยมาเยอะๆเลยเดี๋ยว
โอ้ย
TP มาหา
รู้แล้วเขาไปอยู่เนี่ย แน่
เอาไม่
โอ้โหแหลกอะเลิกอัดได้ไหมเนี่ย
จะเลิกอัดเลยเหรอเอาแค่นี้ก็ได้ ติดตาม EP ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับปุ๊บ
โอ้ยโอ้ย